ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากิราติน่าเนี่ยจะไปจับคู่กับดาร์กไลแล้วก็คิมแกนเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี win rate สูงเป็นอันดับ 2 ของรายการแข่งขัน ส่วน deck ที่เรียกได้ว่าจะใช้คำว่าม้ามืดได้ไหมนะครับก็น่าจะได้นะ เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่คาดคิดว่าอยู่ๆมิวทูจะกลับมา แต่เอาจริงๆผมก็ไม่คิดว่ามิวทูกลับมาขนาดนั้นนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว deck ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ย มันก็เป็น deck ที่มีการไฮไลท์เนี่ยเป็นกิราติน่าอยู่ดี แล้ว มิวทูเนี่ยเป็นแค่การ์ดเสริมประจำ deck เฉยๆนะครับแต่ว่าใครที่ชอบมิวทูอ่ะโอเค คิดถึงอยากจะกลับมาเล่นอ่ะก็ลองมาดูกันกับ deck นี้นะครับ
No gold is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ตัว deck เนี่ยก็จะยังคงเป็น deck ที่เก่งในช่วงกลางถึง late game อยู่ดี แต่ว่าถึงแม้ว่าการ์ดทั้ง 2 ใบ ไม่ว่าจะเป็นกิราติน่าหรือมิวทูเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการ์ดที่ใช้จี้เยอะใช่ไหมแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีเซอร์ไนท์หรือว่าการ์ดที่มีความสามารถในการเสกจี้แต่อย่างใด เพราะว่าตัวของกิราติน่าเนี่ยสามารถที่จะเสกจี้ให้กับตัวเองได้นะครับ ความยากของ deck นี้คือผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องมีความแบบแม่นยำในการคาดการณ์สถานการณ์ว่าจังหวะเนี้ย ใช้ตีคุ้มกว่า หรือว่ากดเติมจี้ให้กับกิราติน่าคุ้มกว่า เพราะว่ามันต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มันไม่สามารถทำทั้ง2อย่างได้ใน turn เดียว ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะเล่น deck นี้สักเท่าไหร่ เพราะบางทีอ่ะมันก็อาจจะเป็น feeling แบบเฮ้ย turn เนี้ยถ้าเราใช้ตีมันอาจจะ work กว่าก็ได้ แต่ว่าเราดันไปติดจี้ หรือบางทีอ่ะถ้าเรารีบติดจี้ให้กิราติน่าพร้อมใช้งานอาจจะ work กว่าการที่จะใช้มิวทูต่อทีละ 50 อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นทักษะที่ผู้เล่นต้องใช้ประสบการณ์การเล่นอ่ะ คือผมไม่สามารถแบบ แนะนำหรือสอนให้ได้จริงๆว่าจังหวะนั้นต้องใช้อะไรอ่ะ นั่นแหละผมถึงได้บอกว่า deck เนี้ยอาจจะเหมาะกับคนที่ต้องมีประสบการณ์การเล่นมานิดนึง อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็สำคัญเลยต้องมีความใจเย็น เอาง่ายๆ deck เนี้ย มันใช้สมองเยอะมากนะครับ เลยเป็นหนึ่งใน deck ที่ถึงแม้ว่าจะเก่ง แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผมเล่นสักเท่าไหร่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู list การ์ดกันนะครับ ก็จะมีกิราติน่า EX ครับ เป็นจำนวน 2 ใบนะครับ แล้วก็มี Mewtwo EX ครับ เป็นจำนวน 1 ใบ เป็น <laughs> Mewtwo ตั้งแต่ซอง Genetic Apex ก็ได้ หรือจะเป็น Shiny ก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วความสามารถเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เหมือนลิซาดอนนะ ที่แบบใบใหม่ความสามารถไม่เหมือนใบเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะได้ไม่ต้องสับสน อ่ะ ก็มีแค่นี้เลยนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นการ support และก็จะมี Potion 2 ใบนะครับโปเกบอล2ใบ Giant Crab 2ใบครับRocky Helmet 1ใบ Professor Research ครับ 2 ใบไซรัสเอา1ใบ มา 1 ใบซาบีน่า1ใบครับลีฟ1ใบ ดอน1ใบ Pokemon Center Lady ครับ1ใบ แล้วก็เลส2ใบด้วยกัน ทีนี้เดี๋ยวผมขอโฟกัสในส่วนของผ้าคลุมกับหมวกนิดนึง อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผู้เล่นเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์ด้วยนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี potential มากพอที่จะ one hit กิราติน่าหรือมิวทูได้แบบ 1 ฮิตแล้วน็อกเอาท์ได้เลยไหมอะไรประมาณเนี้ย ถ้าฝั่งนั้นแบบมีพลังโจมตีประมาณ 130 ถึง 150 ผมแนะนำให้ใส่เป็นผ้าคลุมนะ เพราะว่าทุกวันเนี้ย ถ้าฝั่งนั้นมีพลังโจมตี 130 อ่ะเขาก็ยังมีโอกาสที่จะน็อกเอาท์เราได้อยู่ดี เพราะว่าเลสมันช่วยเพิ่ม damage 20 หน่วยไง มันก็จะเท่ากับ 150 พอดีเป๊ะเลยนะครับ อีกทั้ง ถ้าเราต้องเอากิราติน่าขึ้นไปตีก่อนนะกิราติน่ายังลดเลือดตัวเองลงอีกนะครับ มันก็จะยิ่งอันตราย ดังนั้นผ้าคลุมอาจจะเป็น choice แรกๆครับที่ควรใช้ ส่วนRocky Helmet เนี่ยเอาไว้ใช้เวลาเจอศัตรูที่เน้นเป็น deck ที่เน้นต่อ damage คือเขาอาจจะไม่มี damage ก้อนใหญ่ อาจจะทำ damage 130 ถึง 150 ภายในฮิตเดียวไม่ได้ เขาอาจจะเป็นสายแบบตี 70 ตี 80 แต่ตีได้แบบต่อเนื่องรวดเร็วอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปใส่เป็น Rocky Helmet แทนได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ตัว list card เนี่ยไม่ได้มีการ์ดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นขอย้ำอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าตัว deck เนี่ยมันทำง่าย เราสามารถแบบเลือกกิราติน่าฟรีจาก deck ที่แจกฟรีได้เลย แล้วก็เปิดหาอีกใบหนึ่งส่วนมิวทูเนี่ยก็ จะไปหา trade กับเพื่อนก็ได้นะครับ trade เอามิวทู EX จากซอง Genetic Apex หรือว่าจะเติมแพ็คนะครับ899 ซึ่งถ้าเติมกับ Elastic Shop อ่ะอยู่ๆเข้าโฆษณาเฉย <laughs> ก็เหลือ639 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะได้มิวทูใบนี้มาเลย ก็เลือกเอาตามความสะดวก ถ้าเป็นสายฟรีไปหา trade ถ้าเป็นสายเติมก็เติมแล้วได้การ์ดจบเลยนะครับ ก็จะสามารถจัด deck นี้ได้แล้ว ไปทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันนะครับ สิ่งที่เราต้องคิดต่อจากนี้คือ เราจะเก็บเกียราดอสยังไง <laughs> ผมว่าคุ้มนะเนี่ยเอามานาฟี่มาเติม2จี้ทำไมจะไม่คุ้ม แล้วก็โดนน็อกเอาท์ไปซะ <laughs> แต่ไม่แน่หรอกแต่ถ้าเขาเอาเกียราดอสขึ้นน่ะ ถ้าเราทำกิราติน่าทันนะ เราก็จะเอากิราติน่าขึ้น แล้วก็ใช้ เซเลบี้ สลับเอาเพาเกียร์มาแล้วก็ชนะเลย ทันอยู่แล้ว เออว่ะ แต่ตานี้เราต้องไอ้นี่นี่หว่า ตานี้เราต้องใช้มิวทูตี เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้ว เราต้องมาคิดอะว่าถ้าเราตีกับเติมจี้อันไหนคุ้มกว่ากัน ตีไปก่อนแล้วกัน เพราะมันมีโอกาสที่เขาอาจจะสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ถอยก็ได้ไง เขาอาจจะเติมจี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมล่ะ เอ้ยไม่ใช่เซเลบี้ซาบีน่าโทษที <laughs> ซาบีน่าซาบีน่า ตั้งแต่วันที่ซองแบบ Mystical Island มาจนถึงวันเนี้ย ก็ยังเรียกการ์ดสองใบนี้สลับกันอยู่นั่นนะครับตำนานสุดๆ แต่เอาจริงๆต่อให้เขามีเลสอะ ก็ไม่พอปะ เห็นไหม แต่เราเสียมิวทูได้ครับ ไม่เป็นไร มา ตาหน้ารู้เรื่อง เรายอมเสียมิวทูไปเลยนะ ไป130พอดีเป๊ะ แต่ถ้าเขาฮิว เราก็ใช้ ซาบรีนานะครับ สลับเอาเพาเกียร์มาชนะเลย ยังได้อยู่ ไม่ เพราะว่า คือผมไม่เข้าใจว่าเขาวางทำไมวะ <laughs> ในเมื่อแบบสุดท้าย ถ้าผมใช้ซาบีน่าคือใบไหนผมก็เก็บได้หมดอะใช่ไหมล่ะ ชุ่มฉ่ำ เอ้า โอ้โห ความจังไรนี้ แม่งเกียราดอสดันดิจี้กิราดีน่า <laughs> งานหยาบ งานหยาบมากๆ โอ้ย อันนี้หยาบจริง อ่ะ มาลุ้นกันว่าเขาจะมีเลสหรือว่าไซรัสหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ เลสหรือว่าจิโอวานี่หรือเปล่านะครับ โอ้ย ทุเรศเกิน โชคจะเข้าข้างฝั่งนั้นไปถึงไหน โอเค ยังพอมีลุ้นครับทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือถ้าเราใช้คุณจอย เราก็จบเกมไม่ได้ เพราะว่า คือถ้าเราจะตีเกียร์ดอสอะเราต้องใช้เลสไง แต่ถ้าเราใช้ซาบีน่า เราตีก็ลดเลือดตัวเองอีก แล้วเราจะแพ้ปะ หรือมันจะเสมอ เสมอเหรอ <laughs> มันมีทางอื่นไหม มันไม่มีทางอื่นละทุกคน มี potion ปะ อ่ะ GG ครับ <laughs> ถือว่าสู้ก็ได้อย่างสูสี ไม่แต่เขาอะดันโชคดีดิจี้ฝั่งเราอะดิ ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนดิจี้นะ เราชนะไปแล้ว <laughs> ไหนดูดิว่าเสมอมันจะเป็นยังไง มันจะโดนลบแต้มหรือมันจะบวกแต้มหรือมันจะยังไง อ๋อมันไม่บวกไม่ลบอะไรเลย เสียเวลา
A few moments later.
<laughs> ผมว่าเป็นความซวยของเด็คนี้แล้วล่ะ แม่งเจอแต่ละเกมคือเดือดเดือดทั้งนั้นเลยเด็คเนี้ย ตาแรกเจอกิราติน่า ตาสองเจออาเซอุส ตาสามเจอแมวดำ ติดจี้ไปครับ จบ turn ไป โอ้ ครบ step เลย นี่เท่ากับว่าตาหน้านี่ถ้าเขามีแมว โอ้ มีแน่นอนถ้าติดจี้แบบนี้ แล้วดวงดีไปอีกอะ โดนไป40 แต่ต่อให้ฮิวเต็มสุดท้ายก็เขาก็ติด1จี้ให้ดาร์กไลท์แล้วแมวร่าง2ก็ตีแรงอยู่ดีปะ8 9 ตานี้ผมว่าแม่งไม่น่ารอดว่ะ น่าจะต้องเทกิราติน่า <laughs> น่าจะต้องเทกิราติน่าใบหน้าไปเลยอะ ไปทำใบหลังแทน ใบหน้าไม่รอดแน่ มิวทู ดอนในมือก็น่าสนเมื่อกี้ทำไมไม่ใช้มาวะ เผื่อตัดการ์ดในมือเขาไม่เป็นไร คิดช้าไปนิดนึง นี่ไง แต่ยัง one hit ไม่ได้นี่ ใช่ไหม ใช่ใช่ยัง one hit เราไม่ได้ 7 8 9 แต่ตาหน้า ไม่รอดแน่ อยากให้อยู่อีก turn หนึ่งอะเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ไม่คือผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราใส่ผ้าคลุมกับ ใส่ผ้าคลุมเป็น40คุณจอย70ไม่พอโดน one hit อยู่ดี ไม่ยังไงก็ต้องใส่เพราะว่าต้องกันไม่ให้ดาร์กไลท์มันยิงแล้วต้องเอาการ์ด1ใบไปให้แมวตีไง ใช้เป็นคุณจอยแล้วกัน แล้วค่อยติดผ้าคลุมให้ใบหลัง ไป ถ้าตาหน้าโจทย์ได้เลสจะดีมาก เราจะได้ one hit แมวไปเลย จบ turn ฮะ ถ้าตาแรกจั่วได้แบบมิวทูอะแต่จริงๆเราก็มีเลสตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าเลือดมันลดไปแล้วไง ผมก็เลยแบบว่า งั้นเอาแบบนี้ไปแทนละกันอะไรเงี้ย หรือเราจะเอามิวทูขึ้นไปตีก่อนไหม ติด1จี้แล้วใช้ดอนดึงจี้จาก คิดว่าไง เพราะว่าเอากิราติน่าขึ้นไปมันก็ one hit แมวไม่ได้แม่ง แล้วแมวเพิ่มเลือดอีก เซ็งว่ะ อ่ะ ลองดูครับ อย่าเพิ่งถอดใจ คิดว่ามีความหวังเล็กๆอยู่ <laughs> ความหวังเล็กๆ ไป ผมว่าเขากล้าตีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาตี 90 ใช่ปะ ต่อให้แมวจะโดนสวนสุดท้ายกิราติน่าก็ขึ้นมาจบอยู่ดี ฝั่งนั้นก็ขยันใช้การ์ดเหลือเกิน โอ้ยเจ็บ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  ไม่รู้ว่าเขาจะมีไซรัสหรือเปล่า แต่ก็ถอยก่อนแล้วกัน แล้วไซรัสอะมันเป็นการ์ดที่แม่งโคตรขยันขึ้นมือมากเลยนะ เอาจริงๆ เหมือนทุกคนแบบมีไซรัสพร้อม standby อะนึกออกปะ <laughs> ไอเวลาเจอสถานการณ์แบบเนี้ย แล้วเราแบบคิดว่าแบบเขาจะมีไซรัสหรือเปล่านะ ตอบให้เลย มีค่ะ มีทุกครั้ง ไม่มีสักครั้งที่บ่นคำนี้เราไม่มี ถ้าเขาเอาดาร์กไลท์ขึ้นน่ะ เอ้ยแต่ยังไงเขาต้องเอาดาร์กไลท์ขึ้นอยู่แล้ว อ่ะ โอเค แล้วมีการ์ดในมือเยอะขนาดนั้นอาจจะไม่มีเลยเหรอ หุยอยู่ๆเขาก็คุ้นคิดว่ะเฮ้ยคุ้นคิด <laughs> อยู่ๆเขาก็คุ้นคิด หรือว่าเขาจะไม่มี เขาหลอกเขาแบบ เอ้ยทำเป็นคิดนิดนึง ให้ฝั่งนั้นแบบ ตุบตับตุบตับ เฮ้ยหรือไม่มีจริงๆ ไม่งั้นไม่ใช้มา ก็ต้องใช้ลีฟไงเมื่อกี้คือผมต้องใช้ลีฟไง เฮ้ยเขายังไม่มีว่ะ โอเคเราชนะละทุกคน หรือเขาล่ำวะ โอ้ย เอ้าอ่ะยังได้อยู่ได้อยู่ แต่การที่เขาใช้เลสมันชัดแล้วแหละว่าเขาไม่มี โอ้ยเจ็บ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  อ่ะ จีจีครับ ไป นี่แหละข้อดีของมิวทู มิวทูมันจะตีแรงกว่ากิราติน่านิดนึงไง เย้ จริงๆอ่ะกลางเกมอ่ะถอดใจไปแล้วนะ <laughs> เกมเนี้ยคิดว่าจะแพ้แต่ว่าก็โอเค ขอบคุณดวงที่ทำให้ชนะมาได้
A few minutes later.
แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นดาร์กไลที่จับคู่กับกิราติน่ายังพอสู้นะแต่ถ้าเป็นดาร์กไลที่จับคู่กับแมวหรืออะไรเงี้ยผมว่ายาก ถึงแม้ว่าตาก่อนเราจะชนะมาได้ก็เหอะ ก็ยังรู้สึกยากอยู่ดี อ่ะ แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยเราอ่ะได้ตีก่อนนะ มีเลสในมือโอเคการที่เขาติดหมวกสะท้อนเนี่ยเราการันตีละว่า one hit เขาได้แน่นอน อ่ะที่เหลือก็รอลุ้นว่าตาต่อไปเขาจะจั่วได้การ์ด Pokemon อะไรไหม ถ้าไม่มีเราก็ชนะเลย Potion ปะ ไป มือบลิกมือบลิกมือบลิก ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันเนี่ยแล้วยิ่งมาติดจี้ให้ใบนี้ยังไงก็ไม่ทัน เขาคงไม่คิดสินะว่าเราจะมีเลสอยู่ในมือ ไป ขอ2น็อกเอาท์ไปก่อนแล้วกันนะพี่ชาย แล้วอย่าเพิ่งรีบยอมแพ้ล่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผมนะผมคงแบบติดจี้ให้ใบหลังเพราะว่าโอกาสที่มันจะโดนเก็บมันสูงอยู่แล้วไงแต่ถ้าสมมติว่าอะยังไม่โดนเก็บอะแล้วเราอยากจะใช้แบบ ดาร์กไลตีอะเราก็ใช้ดอนมูฟก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาดอนมาหรือเปล่า โอเค GG ครับเนี่ย เล่นให้ดูละ ก็จะไม่พูดแล้วกันว่าเก่งหรือไม่เก่งเพราะว่าบางคนใช้แล้วมันเข้ามือมันก็อาจจะเก่งก็ได้แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ถ้าถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งเพียงแต่ มันมีเด็คที่เก่งและเล่นง่ายกว่านี้อีกเยอะผมเลยรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ชอบกิราติน่าหรือว่าไม่ได้ชอบมิวทูขนาดนั้น ไม่ต้อง <laughs> เอาเด็คนี้มาเล่นก็ได้นะแล้วเด็คมันแบบเนี่ยเวลาเราไปเจอมืดอะเจอดาร์กไลกับแมวดาร์กไลกิราติน่าหรือว่าเจอ deck แบบโดโออย่างเงี้ย deck มืดน้องใหม่ก็ มันก็เล่นยากอะถึงแม้ว่ามันจะสามารถแบบ set up board ได้ไวอะนะฮะ ก็ ลองดูแล้วกันเผื่อบางคนแบบรู้สึกว่าเอา deck ง่ายๆไปเล่นมันไต่ rank ง่ายไปหน่อยอยากจะ challenge ตัวเองด้วยการแบบเอา deck ที่ต้องคิดเยอะๆมาเล่น ก็เชิญ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck Giratina EX ที่จับคู่กับ Mewtwo ก่อนจะไปจะพูดให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง ผมว่าอาจจะต้องมีคนสงสัยว่าถ้ากิราติน่า 12 เทนเนอร์ กิราติน่าที่จับคู่กับดาร์กไลท์แล้วก็คิมแกนแล้วก็กิราติน่าที่จับคู่กับ Mewtwo ถ้าให้ผมจัดอันดับนะ ผมให้กิราติน่าดาร์กไลท์คิมแกนอันดับ 1 เหมือนเดิมนะฮะ deck นี้ให้เป็นอันดับ 2 แล้วก็ 18 เทนเนอร์ให้เป็นอันดับ 3 เพราะว่า 18 เทนเนอร์มันคือกิราติน่าที่จับคู่กับ Mewtwo อ่ะมันยังพอแบบแก้เกมได้ด้วยการเอา Mewtwo ไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะแต่ถ้าเป็น 18 เทนเนอร์อ่ะบทมันจะแพ้แบบง่ายๆเลยนะครับผมเลยแบบ ให้ 18 เทนเนอร์เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ลองเอาไปตัดสินใจดู แล้วก็ถ้าอยากเล่นก็ copy list card ไปเล่นตามกันได้นะครับ